เรียนก็ไม่เข้าใจ ทำไมมันน่าเบื่อจังเลยวะ พวกนี้มันทำไรกัน
ทุกคนมา มา มาพี่มา
ก็ลองดูดิ
ถ้าไม่ปฏิเสธในวันนั้น คงไม่มีฉันในวันนี้